สวัสดีครับสวัสดี FC ทางช่องทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันช่วงบ่ายของวันที่ สิบห้า ครับมื้อนี้เป็นวันเสาร์ ครับมื้ออื่นแนวทางรัฐบาลประกาศผล รางวัลฉลากกินแบ่งนะครับรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายท้ายสุด ที่แอดวิไลจะนำเสนอ สำนักที่ยังค้างคาอยู่นะครับ และก็ตัวเลขแนวทางนะครับ อตอนนี้นะครับแอดวิไลนะครับคัดสรรมาแล้วสรุป อันดับหนึ่งถึงอันดับห้านะครับงวดนี้ได้ อ่าสี่อันดับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ได้สี่อันดับนะครับงวดนี้ เดี๋ยวแอดวิไลจะมาอัปเดตให้ FC ได้ติดตามกัน สรุปรวมทุกสำนักที่ชนกัน ตัวใดจะมาอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอันดับสี่นะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะอัปเดตให้เบิ่ง ก่อนจะไปเบิ่งชุดสรุปสำนักที่ชนกันนะครับมือนี้ได้มาแล้วนะครับแนวทางตัวเลขชุดจับคู่และก็สรุป ของสอสลับเงินพารวยนะครับ เอางวดที่ผ่านมานะครับแตก แปดเก้าแปดนะครับอ่าอ่าเก้า อ่าครับเก้าแปดตรงๆนะครับอ่างวดที่ผ่านมานะครับอ่า งวดนี้เขามาติดตามกันนะครับได้มาแล้ว ชุดจับคู่นะครับของสอสลับเงินพารวย นะครับเขามาติดตามกัน นะครับ FC รอคอยกันหลายนะครับชุดจับคู่แล้วก็ ชุดสรุปของ เซียนสอสลับเงินพารวยนะครับ ได้มาแล้วงวดนี้นะครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ แอดวิไลจะนำเสนอให้เบิ่งกัน นะครับชุดจับคู่แล้วก็สรุปนะครับ งวดที่ผ่านมา เก้าแปด ตรงๆนะครับมาเบิ่งกันนะครับ ครับนี่คืองวดที่ผ่านมานะครับ FC นี่คืองวดที่ผ่านมาแนวทางเด่นห้า สี่เก้านะครับเก้ามา แต่เก้าแปดตรงๆนะครับนี่ ที่แอดวิไลวายแอดวิไลเขียนเก้าแปดสองครั้งนะครับ อ่าบ่แม่นสิแตกเก้าแปดบ่แตกเก้าแปดจริงๆนะครับอ่านี่ บนนะครับแตกบนนะครับสำหรับเซียนสอสลับเงินพารวย ครับงวดที่แล้วเพิ่งกระส่งเหล็กเด่นมาก่อนแล้วก็แอดวิไลก็มาสรุปใส่สคริปต์ตัวเก่าตัวเดิมมื้อนี้คือกันนะครับ แอดวิไลจะ เอามาสรุป ให้เบิ่งนะครับใส่สคริปต์ ตัวที่แอดวิไลปล่อยไปแล้วนะครับนี่คือเด่นปล่อยไปแล้วนะครับศูนย์ สาม เจ็ดนี่ปล่อยไปแล้วนะครับมื้อนี้มาเอาชุดจับคู่แล้วก็ ชุด เน้นย้ำกันนะครับ อ่าครับมาเบิ่งกันนะครับ อ่ามาเบิ่งกัน งวดนี้นะครับสำหรับชุดจับคู่ของสอสลับเงินพารวยนะครับ อ่าก็มีคอมเมนต์มานะครับว่าแอดวิไลบางสำนักบ่เอาของเก่ามาเปรียบเทียบนะครับ ก็คือเนื่องจากนะครับเอาง่ายๆแอดวิไลก็เคยเว้านะครับว่าถ้าสำนักใดบ่เข้านะครับแอดวิไลก็จะบ่เอามาเปรียบเทียบนะครับอืมเพราะว่ามันกะ บ่เข้านะครับเดี๋ยวกะ ให้ FC เข้าใจนะครับอืม เด่นศูนย์ สาม เจ็ดนี่ปล่อยไปแล้วครับมื้อนี้มาเบิ่งชุดจับคู่กันนะครับอ่าเริ่มกันเลยเพียบรอสารนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ชุดจับคู่แล้วก็ชุดสรุปของสอสลับเงินพารวยนะครับ ชุดแรกครับศูนย์ หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง ต่อไปครับแปด สาม ต่อไปครับสาม หก ย้ำว่าเป็นชุดเต็มนะครับเดี๋ยวค่อยเอาตัวเน้นย้ำนะครับได้แน่นอนตัวเน้นย้ำต่อไปครับ ต่อไปครับสาม เจ็ด ต่อไปครับสี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แล้วก็ สอง เจ็ด อ่าครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมีตัวพิเศษให้นะครับ อ่าครับแอดวิไลเขียนผิดอีกแล้วนะครับอ่าเป็นอย่างน้อบานนี้นะครับเขียนผิดทุกงวด ตัวนี้จะเป็นสาม หนึ่งนะครับนี่ อ่าไม่ใช่สาม เจ็ดนะครับเป็นสาม หนึ่ง อ่าแอดวิไลจะแก้ไขนะครับ FC เป็นสาม หนึ่งนะครับ เป็นสาม หนึ่งเด้อ FC อ่าครับไม่ใช่เจ็ดนะครับ อ่าแอดวิไลจะเขียนตัวใหญ่เลยเพราะว่ามันจะสับสน นะครับเอาเป็นสาม หนึ่งนะครับ FC อ่าเป็นสาม หนึ่งนะครับ อ่าต้องขออภัยนะครับเกิดข้อผิดพลาดเขียนผิดนะครับ อ่าเป็นสาม หนึ่งนะครับ FC อ่าเป็นสาม หนึ่งนะครับ <coughs> เป็นสาม หนึ่งนะครับเนี่ย เอ็ดวิไลต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวถ้าขีดขาเดี๋ยวมันจะสับสน อ่าเอาแบบนี้นะครับเพื่อความชัดเจน FC ผมย่านคุณพ่อคุณแม่นะครับเกิดความสับสน เขียนตรงนี้เลยนะครับ อ่า ต่อจากสองเจ็ดนี้นะครับดีกว่า อ่าอ่าเป็นสามหนึ่งนะครับ โอเค เอาแบบนี้ดีกว่าตัวนั้นขาดทิ้งไปเลย นะครับขีดทิ้งไปเลยนะครับเป็น ไม่ใช่สามเจ็ดนะครับเป็นสามหนึ่งนะครับอ่ะ จะบอกเด้อว่าจะมาสามเจ็ดอีก เอฟ ซี อืม งวดที่แล้วแอดวิไลเขียนเก้าแปดเก้าแปดมาเก้าแปด งวดนี้แอดวิไลเขียนสามหกแล้วเขียนสามเจ็ดตามที่จริงเป็นสามหนึ่งนะครับ อ่ะสามเจ็ดมีนะครับเลขเด่นมากอาจจะกอดข้อกันมาสามเจ็ด อ่าเพราะว่ามันมักแบบนี้นะครับเพราะว่า <coughs> เซียนสอสลับเงินพารวยนะครับงวดที่แล้วมาเนี่ยครับแอดวิไลเขียนเก้าแปดเก้าแปดตามที่จริงเป็นเก้าสาม แอดวิไลกับว่าอยู่เขียนเก้าแปดสองรอบบ่แม่นถือมาเก้าแปดบ่มาอีหลีเก้าแปดนะครับงวดนี้คือกันนะครับแอดวิไลเขียนสามหกแล้วมาสามเจ็ด มันไม่มีสามเจ็ดนะครับสุดจับคู่ของสอสลับเงินพารวยเป็นสามหนึ่งไม่แน่นะครับ เลขเด่นจะอาจจะกอดคอกันมาก็ได้สามเจ็ดนะครับ <laughs> เอาถ้าเป็นอีกก็ถือว่าปาฏิหาริย์นะครับ เอฟ ซี ถือว่าปาฏิหาริย์เลยนะครับ ครับนี่คือตัวเลขแนวทางนะครับของสอสลับเงินพารวยนะครับมือนี้ อ่ามาเน้นย้ำวงกลมให้แล้วนะครับมาเบิง อ่าสอสลับเงินพารวยเพิ่นจะวงกลมตัวไหนนะครับชุดแรกครับคือ ศูนย์สี่ครับ สี่เจ็ดครับคู่ที่สอง คู่ต่อไปครับหนึ่งเจ็ด แล้วก็สองเจ็ด อ่านี่คือตัววงกลม สี่คู่ครับอ่าศูนย์สี่สี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด อ่าถือว่าสรุปนะครับ สรุปวันที่สิบห้า อย่าลืมสามเจ็ดที่แอดวิไลเขียนผิดเด้อ เอฟ ซี อ่างวดที่แล้วเขียนเก้าแปดเก้าแปดสองรอบนะครับแต่เก้าแปดนะครับ อ่าสรุปวันที่ครับ อ่านั่นเป็นเรื่องของ นามสมมุติไปซื้อๆได้อ เอฟ ซี เพราะว่าแอดวิไลเขียนสามเจ็ด ตามที่จริงเป็นสามหนึ่งนะครับ อ่าสรุปวันที่สิบห้านะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับความบแนบนอน สรุปวันที่สิบห้านะครับอ่าสรุปให้ เอฟ ซี เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สอสลับเงินพารวย ไอคลิปนี้แอดวิไลจะจากล่า เอฟ ซี กันไปนะครับคลิปหน้าคงจะเป็น สรุปตัวเลขที่ชนกันทุกสำนักนะครับอันดับหนึ่งถึงอันดับห้า อ่าตัวใดจะมาแรงรอติดตามกันเอาคลิปนี้จากล่ากันไปขอกราบขอบบุญขอบคุณเซียนสอสลับเงินพารวยที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นำเสนอฝาก เอฟ ซี กัน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ